สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่24นะครับกุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคเข้าไปทักทายสอบถามน้องแอดมินได้เลยนะครับผม ของเราเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆก็มาเจาะ หนึ่งรอบนะครับผมมาเจาะหนึ่งรอบแล้วก็ที่เหลือเป็นมาตัวรองมาเลยเนาะเพราะว่าแนวทางออกเลขเบิ้ลนะครับ ลาวสามัคคีผมให้3กับ9นะครับผลที่ออก3 6 1 8 3นะครับของเรา9ไม่มาใครเอา3ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่3883นะครับ ลาวสามัคคี VIP ให้5กับ1นะครับผลที่ออก6 5 5 2 6นะครับอุตส่าห์เน้น16เนาะนะครับกับ56ดูดินะครับไปพี่ดู แต้มเดียวนะครับ1ไม่มานะครับใครเอา5ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่55นะครับ ส่วนนะครับผมส่วนลาว VIP ให้2กับ8เนาะผลที่ออก50255นะครับ อันนี้ก็8ไม่มานะครับเนาะใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่02นะครับผมเนาะมาตัวเดิมนะครับพี่เลย นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับค่ำคืนของวันเสาร์นะครับขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ลาวสามัคคีนะครับรอบแรกของเราผมได้เลข0แล้วก็เลข6สายรูดนะครับให้ไปที่เลข6นะครับ63 68 69 01 03 08นะครับ3ตัวนะครับผม068นะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับลาวสามัคคี VIP ได้เลข0แล้วก็เลข4นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข0 02 05 06นะครับ42 45 46 3ตัว402นะครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะเพราะว่าการกดไลค์เป็น เขาเรียกว่าเปิดการมองเห็นนะครับพี่ๆเนาะก็รบกวนด้วยนะครับผม ส่วนนะครับผมลาว VIP นะครับ ลาว VIP ผมได้1กับเลข7นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข7 70 72 75นะครับ10 12 15 3ตัวนะครับผม170นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทาง3ลาวรอบดึกนะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ